ราก เป็นส่วนของพืช โดยปกติ ก็จะเจริญเติบโตในทิศทางที่พุ่งดิ่งลงใต้ดิน มันลงตามแรงโน้มถ่วงหรือแรงดึงดูดของโลก มีหน้าที่ดูดน้ำและเกลือแร่เข้าสู่ลำต้นรากนะ เรียกว่าราก เป็นส่วนที่ยึดลำต้นให้ติดกับพื้นดิน หรือรากนี่ก็เป็นที่สะสมอาหาร สิ่งที่อยู่ลึกลงไปกว่าโคน นี่นี่ราก ถ้าโคนมันจะใหญ่กว่าราก รากโสม อันนี้เอาไปแช่น้ำดื่ม บำรุงกำลัง ทำให้ร่างกายแข็งแรง ถ้าเป็นรากแก้ว มันก็จะใหญ่กว่า มันเป็นรากขนาดใหญ่ก็ถึงว่าเรียกรากแก้ว ทีแรกเนี่ยนะ คนมาพูดเป็นภาษาปากว่ารากหญ้ารากหญ้าก็คือชนชั้นล่าง ชน ชนผู้ที่มีกำลังทรัพย์น้อย คนที่ลำบากเขาจะเรียกว่ารากหญ้า พอตอนหลังเขาบอกว่าไม่ใช่รากหญ้า เขาให้เรียกเป็นรากแก้ว ยกขึ้นมาใช้คำดีหน่อย คำว่ารากหญ้านี่มันรู้สึกว่าไม่ค่อยดีเลยแย่ ก็เรียกเป็นชนชั้นรากแก้ว แต่ถ้าเป็นรากขวัญ รากขวัญนี่ดีนะ เป็นแปลว่าเป็นคำเป็นคำราชาศัพท์เชียวนะ แปลว่าไหปลาร้า เรียกว่ารากขวัญ ส่วนคำว่า รากมีอยู่คำหนึ่งเนี่ย เอ่อใช้เป็นคำว่ารากไทร มันมีอยู่ยุคหนึ่งที่ นิยมผม ทรง รากไทร ทรงรากไทรก็คือทรงผม ซอยไล่ระดับ ยาวระดับคอเนี่ยสมัยยุคที่ ฟาร่าฟอเซต เป็น นางเอกนางฟ้าชาลี ทรงผมรากไทรนี่ก็ คิด ติดอันดับโลก ทุกคนก็ชอบซอยผมทรงนี้ก็คือเป็นทรงทรงผมซอยน่ะแต่ แต่ซอยเอ่อ ประ ประบ่าเลยเลยเรียกว่าทรงผม รากไทร แต่นี่ รากโสม เอาไว้ ชงกับ น้ำร้อน ดื่มรับประทานได้